พูดถึงเรื่องราวของสถานการณ์น้ำท่วมค่ะคุณผู้ชมคุณอันดา นอกจากการดูแลฟื้นฟูช่วยเหลือเยียวยาที่เราได้บอกไปทั้งสองจังหวัดแล้ว ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำน่าน บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าสถานการณ์เริ่มที่จะดีขึ้น
ใช่ค่ะ เริ่มเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้วค่ะ
ถูกต้องแต่ตัดมาในส่วนของแม่น้ำสแกกรังตอนนี้จังหวัดอุทัยธานีกำลังได้รับผลกระทบค่ะคุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องราวของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีกันค่ะตอนนี้ปรากฏว่าขยายเป็นวงกว้างแล้วนะคะล่าสุดค่ะมวลน้ำในส่วนของแม่น้ำสแกกรังนั้นเข้าท่วมในส่วนของศูนย์ราชการอยู่ภายในบริเวณใจกลางเมืองของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปดูผลกระทบที่จังหวัดอุทัยธานีกับสถานการณ์น้ำกันบ้างค่ะนี่เป็นผลกระทบจากมวลแม่น้ำเจ้าพระยารวมทั้งแม่น้ำสแกกรังนะคะที่ไหลเข้าท่วมในหลากหลายตำบลของอำเภอเมืองด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตำบลเกาะเทโพนะคะตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าท่วมมาเกือบจะเป็นเดือนแล้วรวมทั้งจะต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะในเรื่องของการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านส่วนประชาชนบางคนค่ะบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงไม่สามารถที่จะอยู่บ้านของตนเองได้ต้องออกมาอาศัยอยู่ที่บริเวณเต็นท์หรือว่าตามที่มันค่อนข้างสูงหรือว่าเป็นสถานที่ต่างๆที่หน่วยงานได้มีการจัดทำให้นะคะ นอกจากนั้นทางด้านของมวลน้ำจากแม่น้ำสแกกรังค่ะ ชาวบ้านเล่าให้ฟังรวมไปถึงทีมงานจาก NBT PHITSANULOK เมื่อวานลงพื้นที่ไปที่อุทัยธานีเอง บอกว่าลงไปทำข่าวเกือบได้เป็นผู้ประสบกับปัญหาอุทกภัยแล้วบอกว่าที่บริเวณถนนหน้าศาลากลางค่ะ ก็ตอนนี้เรียบร้อยน้ำทะลักเข้าท่วมไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นศาลากลางจังหวัดศูนย์ราชการศาลหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะหรือว่าอบจเนี่ยตอนนี้น้ำท่วมสูงราวๆ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรด้วยกันค่ะนอกจากจะท่วมในส่วนของศูนย์ราชการแล้วส่งผลให้บ้านพักราชการอีกหลายสิบหลังคาเรือนด้วยกันที่อยู่ติดกับแม่น้ำก็ได้รับผลกระทบด้วย หลายคนบอกว่าน้ำท่วมแบบนี้เป็นห่วงในส่วนของเรือนจำแต่ละจังหวัดจะมีเรือนจำประจำจังหวัดส่วนของเรือนจำในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำยังคงท่วมไม่ถึงค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันทางด้านของผู้คุมเนี่ยก็มีการนำนักโทษชั้นดีชั้นเยี่ยมจำนวนกว่า สามสิบ คนด้วยกันออกมากรอกกระสอบทรายแล้วก็นำมาวางกั้นให้เป็นผนังกั้นน้ำเพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมเข้าไปภายในเรือนจำด้วยกันค่ะ
ค่ะ จากสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้นะคะ อาชีพที่ได้รับผลพลอยได้จากน้ำท่วมเนี่ยต้องยกให้กับอาชีพไลน์แมนเลยค่ะ ที่จะต้องส่งของตามออเดอร์นะคะ
ค่ะ
แม้ว่าช่วงนี้จะมียอดสั่งเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัว แต่ประชาชนสั่งสินค้ากันมากขึ้น โดยเฉพาะของกินค่ะ จุดไหนที่รถจักรยานยนต์ไม่สามารถลุยน้ำไปได้ ต้องจอดไว้ที่ถนนแล้วเดินลุยน้ำไปเพื่อส่งของให้ถึงมือลูกค้านั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการประกอบอาชีพพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยปกติแล้วเนี่ยสถานการณ์ปกติเราก็มักจะ
ใช่ค่ะ
ยกหูโทรสั่งอยู่แล้วอ่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าสีเขียว
โทรสั่งอยู่แล้วแน่นอนค่ะ
สีชมพูนะ มีเขียวอ่อนเขียวเข้ม
มีหลากหลายสีมากเลยค่ะทุกวันนี้
ใช่ปกติเราก็สั่งอยู่แล้ว ยิ่งสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ พี่ๆไลน์แมน เอ่อ เขาเรียกว่าพี่ๆที่เป็นส่ง Delivery แบบนี้เขาก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอืม
ใช่ค่ะ ให้เป็นโอกาสเลย แต่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน เพราะว่าการเข้าไปส่งในบ้านของชาวบ้านเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะยากขึ้นเนื่องจากน้ำท่วม
อืม
ไม่สามารถที่จะขี่จักรยานยนต์เข้าไปได้ค่ะ
ใช่ ก็ต้องใช้วิธีเดินลุยน้ำไป หรือไม่ก็บางส่วนเนี่ยบอกว่าอาจจะต้องไปถึงพายเรือเข้าไปส่งสินค้าด้วยเช่นเดียวกันอืม
ใช่ค่ะ
เราอาจจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ ก็ถือได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชนแหละ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางของอาชีพ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นวิถีในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนไปอืม
ใช่ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จะได้ทำรายได้ในทุกๆวันให้มีจำนวนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ด้วยเช่นเดียวกัน ค่ะ อืม